เพราะว่าเราอยู่ในชุมชนที่ยังคงเป็นหมู่บ้านที่มีความเชื่อที่หนักแน่นอยู่นะคะแต่ ถ้าสังเกตดูนะคะจะเห็นว่าทุกครั้งที่เรามาที่ค่ายก็จะเป็นเซตเดิมๆประมาณนี้ค่ะคือถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ประกาศได้เพิ่มไม่มากแต่เราก็ยังขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ยังคงประทานครอบครัวที่ยังคงอยู่กับเราตลอดเวลานะคะขอเชิญ พี่น้องคริสตจักรไทยอุบลยืนขึ้นค่ะ ความเชื่อนะคะการที่บอกว่าเป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นผู้เชื่อนั้นก็คือเราไม่สามารถที่จะบอกได้แค่ข้างนอกว่าเราเป็นคริสเตียนหรือว่าเราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าเพราะว่า สิ่งที่มันอยู่สิ่งที่เป็นตัวตนหรือว่าสิ่งที่มันสะท้อนออกมาในทุกสถานการณ์ต่างหากที่จะพิสูจน์ว่าเราเป็นผู้เชื่อนะคะซึ่งการแสดงรีวิวนี้ก็ถ้าเราก็ ลองดูแล้วก็
ข้าเห็นราชาแห่งพระสิริ มาด้วยเมฆและไฟบนฟ้า แผ่นดินสะเทือน แผ่นดินสะเทือน ผู้ทรง โฮสา นา โฮสา นา โฮสานาแด่พระเจ้า สูงสุด ข้าเห็นหมู่ชนในยุคนี้ ลุกขึ้นมาประกาศพระนาม ในนามพระองค์ ในนามพระองค์ ข้าเห็นผู้คนได้ฟื้นฟู แสวงหาเพื่อพบพระพักตร์ เทิดทูนพระองค์ เทิดทูนพระองค์ โฮสา นา โฮสา นา โฮสานาแด่พระเจ้า สูงสุด
เป็นคริสตจักรลูกของคริสตจักรไทยลำปางก็ประมาณผ่านมา4 ปีแล้วนะคะก็คือเหมือนกับส่วนใหญ่ลำปางเนี่ยจะเป็นม.ต้น เป็นเด็กม.ต้นแล้วก็เชียงใหม่จะเป็น มหาลัยกันซะส่วนใหญ่นะคะฉะนั้นเราก็ยังอยู่ในวัยรุ่น น่ารักใสๆฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันประมาณนี้อยู่นี้กันนะคะ ค่ะ อยากจะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรไทยลำปางนะคะเพราะว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสถวายอาคารหลังใหม่ให้กับพระเจ้าด้วยกันค่ะคือเราขยายใหม่หลังจากที่เราอยู่ที่นั่นมา7 ปีในปีที่8เราก็ได้เริ่มขยายแล้วก็ พื้นที่เยอะขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มั่นใจว่าพระเจ้าก็จะอวยพรผู้คนที่จะเข้ามาอย่างมากขึ้นในครั้งนี้นะคะ เรามาค่ายร่วมค่ายครั้งนี้ถือว่าเป็นการมาร่วมค่ายที่น้อยมากปกติเรามากันเยอะกว่านี้เพราะว่า น้องเขาเปิดเทอมและการเปิดเทอมนี้ ลำปางนี่จะมาได้ยากมากเพราะว่าพ่อแม่จะไม่ค่อยอนุญาตฉะนั้นเราครั้งนี้เราก็เลยได้มา
Break of day in holy rise, we seek your name, we lift our eyes, tune our hearts to your beat. Where we walk, there you'll be. Fire in our eyes, lives alight, your love untamed, blazing out, streets will glow, forever bright. Your glory's breaking through the night. You will never fade away. Your love is here to stay by my side. Shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side.